กล้าที่จะเอาตัวเองออกจาก safe zone เดิมๆได้ค่ะแลกกับค่าคอร์สไม่กี่พันบาทแต่เราได้ความรู้กลับไป เป็นล้านบาทเลยทีเดียว รัชดาพรร่วมวังนะคะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะวันนี้เนี่ยได้มาเข้า Cash Flow Club Thailand นะคะความรู้สึกแรกเลยมันเป็นความคุ้มค่าที่แบบหาจากที่ไหนไม่ได้เราได้ประสบการณ์และได้ความรู้ได้ความคิดแนวคิดที่จะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากสนามแข่งหนูเพื่อที่เราเนี่ยจะต่อยอดในธุรกิจแล้วก็ทำได้ในหลายๆเรื่องเลยทางด้านการเงินค่ะเอาตัวเองออกจาก safe zone เดิมๆได้ค่ะแลกกับค่าคอร์สไม่กี่พันบาทแต่เราได้ความรู้กลับไป เป็นล้านบาทเลยทีเดียวก็อยากฝากเพื่อนๆที่มีแนวคิดที่อยากจะลงทุนหรือเปลี่ยนความคิดทางด้านการเงินนะคะมาลงเรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเกษียณรวยและเกษียณเร็วมันทำได้จริงๆค่ะ